สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ้อมมีคลิปใหม่มาให้เด็กๆดูอีกแล้ว อยากรู้ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร อ้าว เกี่ยวกับข้าวนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูอ้อมมีเพลงเกี่ยวกับข้าวมาให้เด็กๆได้ทำท่าทางตามด้วย มาดูกันเลยค่ะว่าคือเพลงอะไรพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ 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 ค่ะเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวของเรานั้นมีกี่ชนิดนะคะมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันค่ะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะข้าวชนิดที่ 1 คืออะไรคะข้าวเปลือกนั่นเองสองคือข้าวสารชนิดที่ 3 คืออะไรคะข้าวเหนียวที่เรากินกันนั่นเองค่ะ แล้วอันสุดท้าย 4 คืออะไรคะข้าวสวยนะคะข้าวสวยนั่นเองค่ะ เรากินกันทุกวันเลย เป็นไงคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าหน้าตาข้าวเป็นยังไง เด็กๆลองไปที่ตลาดแล้วไปซื้อกินนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูอ้อมนำเพลงเกี่ยวกับข้าวมาให้เด็กๆได้ทำตามกันใช่ไหมคะ แล้วก็กิจกรรมดีๆก็คือมาเรียนรู้ชนิดข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งต่อไปคุณครูอ้อมจะมีคลิปดีๆอะไรมาฝากอีก วันนี้พบกันครั้งหน้าวันนี้ครูอ้อมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย